สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมไพวันนะครับช่องบ้านมือสอง by ไพวันนะครับช่องบ้านมือสอง by ไพวันนะครับจะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับบ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับเนื้อที่ห้าสิบแปดตารางวาชื่อหมู่บ้านเพชรมณฑลนครลุงนะครับหมู่บ้านเพชรมณฑลนครลุงนะครับบ้านหลังนี้มีจุดเด่นหลายข้อมากเลยนะครับคือหนึ่งนะครับอยู่ถนนเมนของหมู่บ้านนะครับถนนกว้างมากเลยนะครับ อยู่ถนนเมนของหมู่บ้านและถนนกว้างและบ้านต่อเติมค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างสวยนะครับก็เดี๋ยว หมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านนี้อยู่ที่ เข้าทางสายสามก็ได้ทางซอยสิริเกษมนะครับสิริเกษมตรงมาตรงนครลุงหกนะครับตรงนครลุงหกอยู่ใกล้ๆกับนครลุงหกหรือเข้าทางสายสองตรงตรงนั้นเขาเรียกว่าซอยวัดบุญนะครับทางนั้นก็ได้เข้าทางหมู่บ้านเศรษฐกิจก็ได้นะครับเข้าได้หลายทางนะครับเดี๋ยวก็ก็จะมีทางเลี้ยวทางอะไรเยอะหน่อยหนึ่งรายละเอียดเดี๋ยว ถ้าลูกค้าสนใจหรือทุกท่านสนใจก็เดี๋ยวผมส่งเป็นลิงก์เป็นอะไรให้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพาชมข้างในนิดนึงนะครับคร่าวๆก่อนนะครับเชิญครับ ขออนุญาตนะพี่พี่นะแป๊บนึง ก็เข้ามาก็เจอเป็นประตูสแตนเลสนะครับประตูสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับหน้าบ้านลงจอดรถ นะครับก็ต่อเติมลงเข็มต่อเติมอย่างอย่างสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังโน้นนะครับด้านหลังพามาดูด้านข้างตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงโน้นต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับตรงส่วนตรงโน้นต่อเติมขึ้นมาใหม่ต่อเติมสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนิดนึงนะครับเบื้องต้นนะครับข้างในพื้นนี่เป็นพื้นหินแกรนิตนะครับเป็นพื้นหินแกรนิตอย่างดีเลยนะครับ ประตูก็ไม้สักอย่างดีเลยครับสวยงาม พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ นะครับก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ ห้องโถงใหญ่เปิดเข้ามาเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เราก็จะมีห้องนอนนะครับ
เร่งติดต่อเจ้าของผู้โดยสารเพื่อสอบถามข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ
พูดตรงมาใกล้ๆนิดนึงมัน เสียงมันไม่มีไมค์
ขณะที่ทางสถานีก็ให้มีความชี้แจงเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้และยังไม่ติดต่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องตรงนี้นะครับ มีห้องนอนหนึ่งห้อง เสร็จแล้วผมพาไปห้องครัวนะครับ พื้นอย่างดีเลยนะครับเป็นหินแกรนิตอย่างดีเลย ตัวบ้านเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวบ้านเดิมอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นส่วนต่อเติมขึ้นมาใหม่ เป็นครัว เป็นเคาน์เตอร์ ทำซิงค์ ทำฝ้าหลุมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะแยกออกมาเป็น ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมนะครับ ส่วนต่อเติม เมื่อก่อนห้องน้ำจะอยู่ข้างใน ทุบออกมาให้มาอยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมพาไปชมข้างบนนะครับ ห้องนอน หนึ่งห้องอยู่ขวามือนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนหนึ่งห้อง ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็มีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ โอ้ห้องนี้เย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าของเดิมทำเป็นห้องพระเดี๋ยวปิดหน้าต่างให้ลูกค้าก่อน ห้องน้ำก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ห้องน้ำบน นะครับ ก็ใหญ่ ส่วนห้องนี้ห้องนอนใหญ่แต่ว่าตอนนี้ที่เขาล็อกไปอยู่เลยเลยไม่ได้เข้าไป ตรงนี้เป็นวอลเปเปอร์นะครับ ทางเราก็จะลอกออกลอกออกหมดเลยนะครับ ทาสีใหม่ ฝ้า ทำหลุม มีบัวเล่นหลุมเล่นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สวยงาม ก็ผมสรุปนิดนึงสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ ข้างบนมีสามห้องนอน ข้างล่างมีหนึ่งห้องนอนนะครับ ข้างบนมีหนึ่งห้องน้ำอยู่ที่หมู่บ้านเพชรมณฑลเพชรมณฑลนครลุงนะครับห้าสิบแปดตารางวา อยู่ถนนเมนหันหน้าไปทางทิศตะทิศตะวันตกนะครับ อยู่ถนนเมนถนนในหมู่บ้านค่อนข้างกว้างนะครับ ชื่อหมู่บ้านเพชรมณฑลนครลุง ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ ดูดูทำเลดู location ได้นะครับ บ้านรอเข้าตกแต่งอยู่นะครับ อยู่ระหว่างเข้าตกแต่ง ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนลูกค้าท่านไหนถ้าสนใจก็สามารถจองได้นะครับ แล้วก็มาออกแบบร่วมตกแต่งด้วยกันนะครับ บ้านหลังนี้ผมตั้งขายที่ สามล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับสามล้านแปดแสนห้าหมื่นราคาก็มาคุยกันนะครับ ถ้าชอบขอให้ชอบนะครับ ราคามาคุยกันนะครับ ฝากบ้านเดี่ยวหลังนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ